ฝากของพี่มา404246นะ042 242และ246นะครับทุกคนใครชอบ4วันนี้มีเงิน วันนี้ใครติด4มีเงินแน่นอนทุกคนขา วันนี้ใครติด4มีเงินนะจ๊ะ อ่ะทุกคน โดนตลอดนะ2 งวดเองนะคะ คุณโตโดน2 งวดเองนะฮะ4 งวดที่ผ่านมาไม่ตามนะครับผมครับอาจารย์ไอติมนะฮะโอเคสวัสดีครับ ใครมาครับผมแถวนี้เนี่ย อ๋อครับผมนะโอเค เหงื่อออกเหงื่อแตกนะนะคะทุกคนใครจะทัวร์ลงเบาๆนะ อย่าได้เข้า2 ตัว 3 ตัวนะงวดเนี้ยนะฮะ ปีใหม่ไม่ทำให้ผิดหวังอยู่หรอกนะคะทุกคนขา ใครอยากเข้ากลุ่มเข้าก่อน เดี๋ยวลุ้นเลขธูปกันนะคะว่ามันจะมี4หรือเปล่า นะ มี4ไหม เดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อนนะทุกคน ขออีก100 คนได้ไหมฮะคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะอย่าลืมไปขอเมียนะคะโอเค ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นเลขธูปกันนะคะโอเค ไหนใครกำลังเดินทางกลับบ้านกันบ้าง30เหรอเนี่ยทุกคน30นะเนี่ย3080 3080ทุกคนเห็นไหมฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับก่อนนะปรับฟิลเตอร์ออกก่อนนะเอาฟิลเตอร์ออกแป๊บนึงนะ ธูปมันจะไม่ชัดนะคะทุกคน ขออนุญาตเอาฟิลเตอร์หน้าใสออกก่อนนะคะโอเค อ่ะ เจอละนะคะ ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไร คอมเมนต์มาค่ะทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรคอมเมนต์มา รอไทยคืนนี้เจอกันเลยนะคะทุกคน ไทยจะไม่ทำให้เสียหน้าเสียตา นะคะ ไทยจะไม่ทำให้เสียหน้าเสียตานะคะ เชื่อว่าทุกคนที่ตามเลขอาจารย์ไอติมก็อยากได้เงินนะคะอาจารย์ไอติมก็อยากได้หน้าได้ตาเหมือนกันนะคะเราก็ร่วมด้วยช่วยกัน นะคะ เลขไทยจะไม่ทำให้ผิดหวังหรอกนะคะ มันจะมา หลุด4 งวด 5 งวดติดมันไม่ได้หรอกค่ะนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่มีที่ยืนในสังคมนะคะถ้าเลขมันหลุดบ่อยนะ อาจารย์ไอติมก็จะต้องเอาให้เข้าอยู่แล้วนะคะทุกคนเอาไปซื้อมันก็จะต้องได้เงิน พอทุกคนได้เลขไทยของอาจารย์ไอติมไปซื้อปุ๊บอย่างเงี้ยนะฮะหวยมันเข้าอาจารย์ไอติมก็ได้หน้าได้ตามันเป็นเรื่องปกตินะคะ มันจะมาหลุด4 งวด 5 งวดมันไม่ได้หรอกค่ะนะคะเดี๋ยวมันจะไม่มีที่ยืนในสังคมมองไม่ชัดเลยค่ะนะคะ คุณแม่จิตติวันถอดแว่นก่อนนะคะโอเค นี้เลยนะคะทุกคน แต่ถ้าใครจะตามสูตรนะ <laughs> งวดวันที่17นี้เอาจริงอยู่แล้วนะคะทุกคน นะฮะ ปล่อยให้เจ้ามือมา2งวดละนะคะ เป็นเพราะว่าอาจารย์ไอติมแบบว่าซื้อด้วยหรือเปล่านะฮะงวดที่แล้วงวดเมื่อกี้ก็หมดไป10,000 <laughs> ก็กะว่าจะได้2ตัว3ตัวไปเที่ยวปีใหม่หน่อยนะคะมันก็หมดไป10,000เหมือนกันนะคะอาจารย์ไอติมนะ ทุกคนค่ะตัวที่3นะตัวที่3เราจะลุ้นไหม โดนไปเยอะเลยครับขอเอาคืนบ้างครับโอเคคุณทองดีไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอาจารย์ไอติมในการที่จะเอาเลขมาฝากกัน รัฐบาลไทยงวดนี้ไม่ต้องห่วงค่ะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอาจารย์ไอติม นะฮะ เตรียมตัวละนะฮะงวดวันที่17เดือนมกราคมงวดแรกของปีมันทุกคนจะต้อง เชื่อมั่นในตัวของอาจารย์ไอติมอีกนะคะจริงๆมันมีตัวเลขมาแล้ว นะฮะ ทุกคนลืมใส่ฟิลเตอร์นะคะทุกคนแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะคะทุกคนเตรียมตัวนะคะ จริงๆอ่ะเลขสูตรของอาจารย์ไอติมงวดที่แล้วเนี่ยมันเข้านะแต่ต้องขอโทษที ไปเน้นเลขธูปจนเกินไป นะคะ จริงๆอ่ะจะบอกทุกคนแบบนี้ว่า เลขสูตรเนี่ยเข้านะ เลขสูตรเข้า2ตัวล่างนะที่คำนวณไว้นะเลขรัฐบาลไทยแต่แบบไม่อยากจะเอามาบอกเพราะเดี๋ยวกลัวโดนด่านะคะทุกคน อ่ะโอเค อุ้ยคือร้อนใช่ไหมเนาะพูดเยอะก็ร้อนแล้วนะคะอ่ะ 1,000 คนดู เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะอุยตส่าห์แล้วร้อนมากเลย ข้างนอกมันอบอ้าวนะ ย้ำกันอีกรอบหนึ่ง นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อน เดี๋ยวหาว่าโม เลขสูตรรัฐบาลไทยงวดที่แล้ว แต่ต้องกราบขอโทษทุกคนจริงๆเลขสูตรเข้า89ตรงๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือคืนนี้ จะเปิดเลขสูตร เลยเพราะว่าคือคำนวณไว้แล้วเรียบร้อย จริงๆก็คือเลขรัฐบาลไทยเนี่ยไปโฟกัส เลขธูปจนเกินไป ก็เลยไม่ได้กล้าเอาเลขสูตรลงเพราะว่าเลขสูตรอะนะคะที่ทำไว้เป็นตัวนี้ ที่ทำไว้เป็นตัวนี้นะฮะนี่เห็นไหม นี่ เนี่ย89 80 99 90เนี่ย นะคะ อันเนี้ยมันเป็นเลขสูตรแต่ว่า ด้วยเราไปโฟกัสเลขธูปจนเกินไปทีนี้เนี่ย เดี๋ยวจะให้ทั้งเลขธูปและเลขสูตรเนาะโอเคไหม รอบนี้จะให้เลข สูตรก่อนเลยปล่อยสูตรไปเลยนะคะปล่อยสูตรไปก่อนเลย นะว่าเลขไหนอะไรยังไงบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะสำหรับฮานอยเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเจอกันแน่นอนเรามีนัดกันอยู่แล้วนะคะสำหรับ รัฐบาลไทยเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปเสี่ยงโชคกันก่อนนะคะสำหรับฮานอยพรุ่งนี้มีลาวเป็นวันแรก พรุ่งนี้มีลาวเป็นวันแรกนะคะ ตัวเลขเลยถูกต้องค่ะคุณส้มจี๊ดนะคะอันเนี้ยสาบานเลยว่าไม่ได้เฟกขึ้นมา สาบานเลยว่าไม่ได้เฟกขึ้นมาเป็นเลขสูตรที่ทำไว้นานแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อน เนี่ย ทำไว้ ในช่วงที่ไป ก่อนไปปู่นิลการนี่เห็นไหมอันเนี้ยสูตรนะ อันเนี้ยเห็นไหม อันเนี้ยไปปู่นิลการเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม นะคะเดี๋ยวคืนนี้ปล่อยสูตรเลยนะคะเพราะว่า เลขคือเข้าเต็มๆเลยนะคะอ่ะทุกคน คลิกลิงก์ด้านล่างก่อนเพิ่มเพื่อนกันไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลุ้นฮานอยกันก่อน สองทุ่มครึ่งเรามีนัดกันปล่อยเลขรัฐบาลไทยเอาให้มันเร็วๆจะได้ไปซื้อกัน นะคะ ก็ยังคงเชื่อมั่นแหละว่าฝีมือก็ยังไม่ตกแหละนะฮะบารมีขององค์ปู่องค์ย่าก็ยังคงมีให้กับลูกหลานอยู่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเดี๋ยวเราไปลุ้นฮานอยกันก่อนเนาะเดี๋ยว สองทุ่มครึ่งเดี๋ยวเราเจอกันรัฐบาลไทยเนาะ